สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่หกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะนะครับผมคลิปนี้นะครับดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางจากปู่ที่พักสงฆ์นะครับมา บอกมาเล่ามาเล่าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมตัวเลขของปู่ที่พักสงฆ์นะครับเป็นแนวทางเกี่ยวกับความฝันเลขนิมิตพี่น้องนะครับบ่หลายคูบ่หลายชุดนะครับผมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่ต้องเสียเวลากันด้วยพี่น้องเดี๋ยวดอลลาร์สิให้ฟังคลิปเสียงของปู่ก่อนนะครับว่าปู่ฝันว่าจังไดนะครับแล้วเราจังมาสรุปตัวเลขกันในช่วงท้ายๆเนาะพี่น้องนะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ฝันมื้อนั้นฝันว่าก็ยังไปเป็นงานไปอีกละเนี่ยไปตั้งงานตั้งการนี่ล่ะ ไปก็ยัง วัดก็ยังเป็นงานเป็นการนี่ยังนี่ล่ะคนหลายหลายไปล่ะ ก็จะว่ากันซื้อ แนวสังกะทอกสังฆทานนี่ให้มาค่ากันไป ถวายแม่ครู ก็ได้ว่าหมอเขาเจ้าท่าก็ถือสังฆทานไปยังว่า ก็ได้นำเขาเจ้าไปเบิ่ง นำไปเบิ่งก็ พอไปก็ พอดีก็คือยังเป็นห้องจังซี่ล่ะเป็นหม่องเพิ่นนั่งนั่งตะแคงแต่เรื่องแต่นั่งเรื่องเขามีพระจักพระมาทางใดบ่จักกันดอกก็พระสามรูปหรืออยู่วันสองรูปสามรูปก็จะเราไปเราไปเราไปเราเราว่างสังฆทานไปว่างไว้เราปล่อยว่างไว้เราก็ไปกูเลยยังไปอ๋อ มันเหลือเคยยังบ่ให้พรเนี่ยล่ะซั่นดอกว่าฟังซั่นเอ้าก็เลยว่าโอ้วางพระมาทางใดดอกก็เลยว่า ปู่ก็บ่ได้ไปนั่งนำเขาเจ้าดอกปู่ก็ไปยืนกับบ่นั่นปู่ก็เลยเลย สิย่างหนี องค์นึงเพิ่นเลยฮ้องนำก้น ว่าสิฟ้าสิสิไปแล้วบ่ว่าซั่นได้ว่าเพิ่นว่าสิไปตัวสิมาหยังอยู่นี่ดอกว่าอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปเพิ่นว่าเจ้าของดีให้เลยย่างขึ้นไปหาเพิ่น ถ้าเจ้าของดีก็ว่าจะให้ ก็โจกออกมา ถ้าเป็นกระตุดกระตุดใส่แอวเฮาเลยใครโยมใส่แอวนำเขาเจ้าอยู่ก็เลยถือมาก็เลยว่าก็เลยควบช่างยางมาจะขึ้นแล้วว่าเจ้าของเป็นพระเดี๋ยวไปแขนใส่หม่องใดเนาะก็เลยท่านก็เลยเอาไปเลยก็จำบ่ได้ก็เลย บัดนี้ปู่ก็เลยตีว่าเพราะว่ามันสิ พระเนี่ยมันก็เป็นในน้ำศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วเนาะมันบ่ล่ะกุดเส้นนึงก็จะว่าเป็นหนึ่งบ่ปู่ว่าเลยตีว่าหนึ่งสองเจ็ดเด้ปู่ว่ากุดก็เป็นเส้นเดียวเส้นเดียวมันบ่ล่ะป้าผ้าเฮานี่ก็ในน้ำมันก็ อันศีลมันก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออยู่แล้ว ปู่ก็เลยตีจังล่ะตีว่า หนึ่งสองเจ็ด
ครับหลังจากที่ได้ฟังคลิปเสียงของปู่แล้วพี่น้องนะครับ ผู้ใดแปลได้นอกเหนือจากที่ปู่แปลนะครับก็สามารถ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเด้อพี่น้องนะครับผม ปู่ฝันนะครับฝันว่า ไปงานบุญนี่แหละพี่น้องนะครับแล้วก็มีพระอีกรูปหนึ่งได้เอาตะกรุดให้ปู่ก็เลยแปลตามที่ปู่บอกในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับเป็นตัวเลขที่ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้นะครับผมอ่ามาเบิ่งไว้นำกันเลย นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นลายมือของปู่นะครับผมดอลลาร์ที่ลอกให้เบิ่งไปนำกันนะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ต้องเสียเวลา ปู่ที่พักสงฆ์ ครับผม งวดวันที่สิบหก เดือนหก หกเจ็ดนะครับ ปู่แปลให้นะครับ ตามที่ปู่ฝันเนาะพี่น้องนะครับแปลให้หนึ่ง สองเจ็ด แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็สองเจ็ด สองแปด นะครับผม ถ้าผู้ใดแปลได้นอกเหนือจากนี้พี่น้องนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางความฝันนะครับที่ปู่ได้บอกให้ฟังแล้วก็แปลเป็นตัวเลขให้พร้อมนะครับ ปู่บอกว่าน้ำพระกับสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับตะกรุดเส้นหนึ่ง ปู่ก็เลยเอาหนึ่งใส่เป็นหนึ่งสองเจ็ดพี่น้อง นะครับมักชอบอย่างไรก็จังเอาไปพิจารณาเด้อนะครับผมเพราะว่าปู่ไขมาตามความฝันนะครับผมแต่คันผู้ใด แปลบ่ตรงกันกับปู่นะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเอาไปเป็นแนวทางนำกันนะครับผม นี่ครับแคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับปู่ที่พักสงฆ์งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับหนึ่งสองเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดนะครับผม กูวงกลมให้ตัวนี้นะครับ ครับ ต้องขอบพระคุณทางทีมงานนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะพี่น้องเนาะนะครับผมกราบสาธุปู่ที่พักสงฆ์นะครับที่ แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับญาติโยมนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ